สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ พบกับช่องแม่วี Channel นะคะ วันนี้แม่วีจะพาคุณผู้ชมมาปลูกขิงนะคะ ปลูกง่ายๆนะคะ ในกระถางนี่นะคะ ให้งามและโตเร็วนะคะเจริญเติบโตเร็วนะคะคุณผู้ชม อุปกรณ์ของเราก็จะมีนะคะ กระถางนะคะ แล้วก็ขิงนะคะ ขิงอันนี้แม่วีจะซื้อมาจากตลาดนะคะ ก็จะมีนะคะรากขึ้นพอดีนะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะขึ้นมานะคะ แล้วก็ใช้ส่วนนี้นะคะปลูกนะคะ นี่ค่ะ ประโยชน์ของขิงนะคะ ก็จะช่วยลดอาการท้องอืดนะคะช่วยขับลม บำรุงฟื้นฟูปอดของเรานะคะ ถ้าเรานำไปต้มนะคะ ต้มเอา น้ำมาดื่มนะคะ ก็จะช่วยทำให้เราสดชื่นนะคะ บำรุงร่างกายของเราด้วยนะคะคุณผู้ชม ก็จะมีนะคะดินนะคะ เราจะใช้ดินที่เราซื้อตามท้องตลาดเนี่ยนะคะ ก็จะใช้ดินที่ร่วนซุยหน่อยนะคะ ดินปนทรายนะคะคุณผู้ชม แล้วก็มูลวัวค่ะหรือขี้วัวนะคะ ขี้วัวก็จะเป็นปุ๋ยคอกธรรมชาตินะคะคุณผู้ชม ก็จะมีแร่ธาตุอาหารเยอะนะคะ ก็จะมีไนโตรเจนฟอสฟอรัสนะคะโพแทสเซียมนะคะ ก็จะช่วยบำรุงดินนะคะ กระตุ้นการเจริญเติบโตของพืชที่เราปลูกนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวแม่วีก็จะผสมดินก่อนเลยนะคะ เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะ ก่อนจะใส่ดินนะคะแม่วีจะเอาขุยมะพร้าวนะคะ รองก้นกระถางสักหน่อยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เอาดินใส่นะคะ จากนั้นเราก็รดน้ำให้เปียก พอเปียกสักหน่อยนะคะคุณผู้ชม จากนั้นเราปาดตรงนี้เลยนะคะ เอาตรงนี้นะคะปลูกนะคะตรงเป็น ตรงมีรากนี้ก็ได้นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวแม่วีจะเอา ตรงนี้ด้วยนะคะเราตัดตรงนี้ออกนะคะ มีรากพอดีเลยนะคะก็เอาตรงนี้มาปลูกนะคะ ขิงนี่ปลูกง่ายๆนะคะ เราวางไว้เขาก็เกิดนะคะ แม่วีก็จะเอาตรงนี้อีกนะคะ 3 อันเลยนะคะ แล้วเราก็เอาดิน กลบหน้าอีกสักหน่อยนะคะอีกนิดนึงนะคะ เราก็ปลูกขิงแบบง่ายๆนะคะแบบบ้านๆเรานะคะ ปลูกขิงง่ายๆแบบไม่ต้องยุ่งยากนะคะคุณผู้ชม เราปลูกไว้ใช้ไว้กินเองนะคะ แล้วเราก็โรยขี้วัวลง กลบหน้าหน่อยหนึ่งนะคะ ขี้วัวสดๆเลยนะคะแม่บีไปเอามานะคะ เนี่ยค่ะได้แล้วค่ะ ปลูกขิงง่ายๆนะคะแล้วเราก็รดน้ำเลยนะคะ เราก็ใช้แม่วีจะรดน้ำนะคะ เราก็ใช้นี่เลยค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ จะช่วยกระตุ้นนะคะ ให้พืชผักของเราโตเร็วขึ้นนะคะ เราก็กะใส่เอานะคะคุณผู้ชม ประมาณ1ช้อนนะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะ เราก็ลดเลยนะคะ ลดให้ชุ่มเลยนะคะคุณผู้ชม จากนั้นเราเอาไปวางไว้ที่มีแสงแดดรำไรนะคะไม่ต้องแสงแดดจัดนะคะ อันนี้ก็ปลูกในกระสอบนะคะ ได้1 เดือนนะคะคุณผู้ชม ก็แตกขึ้นมานะคะ อันนี้ได้1 เดือนแล้วนะคะคุณผู้ชม เห็นไหมคะแตกแขนงขึ้นมาแล้วนะคะ เราวางไว้เฉยๆเขาก็แตกขึ้นมาได้นะคะปลูกง่ายๆนะคะขิงนะคะ นี่เลยค่ะขึ้นมาต้นเขียวงามเลยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็นี่เลยค่ะต้นขิงนะคะ ที่แม่วีปลูกไว้นะคะ นี่เอาวางไว้เฉยๆนะคะ เขาก็ออกนะคะ อันนี้กำลังเริ่มออก ขึ้นมาอีกนะคะ อันนี้ก็ประมาณ3 เดือนนะคะ สูงแค่นี้แล้วนะคะคุณผู้ชม ไม่มีกระรดน้ำสักหน่อยนะคะ มันจะแห้งไปนะคะ คุณผู้ชมก็ลองนำไปปลูกขิงดูนะคะแล้วนำขิงมาต้มน้ำดื่มนะคะ เพื่อจะได้ดีต่อสุขภาพของคุณผู้ชมนะคะ ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel ด้วยนะคะ วันนี้ขอขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ